แคมป์ที่ไม่มี EVOS บาย ครับก็เรามาดูกันเลยนะครับว่าตั้งแต่ทางเข้ามาในบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะพูดเลยนะครับว่าตรงนี้ที่ผมได้ยินจากพี่ดีมานะครับตรงนี้รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดจะเป็น ที่เนี่ยเขาเคยทำเป็นโฮสเทลมาก่อนนะก็คือเป็นโฮสเทลเก่านะครับแล้วมันก็มี ตำนานของที่เล่าเหมือนกันนะครับว่า ถ้าใครเข้ามาเช่าที่นี่นะครับ มันก็จะเสียตังค์ครับไม่มีอะไรแค่นั้นแหละ เราก็มาดูตัวแรกเลยครับก็เป็นตัวนี้นะครับเข้ามาถึงก็จะเป็นถังขยะอันนี้ก็เป็นกระจกนะครับเอาไว้ส่องว่าเข้ามาถึงว่าเอ้ยเราพร้อมที่จะซ้อมทีมหรือยังนะเราหล่อพอหรือยังนะ หล่อนะเนี่ย โอเคว่าแหละ ประมาณนั้นนะก็มีพวกเราเตอร์แล้วก็มีตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นพวกเครื่องเสียงครับก็มีทีวีเอาไว้ น่าจะเปิดดู replay ได้น่าจะชัดอยู่นะครับกว้างขนาดนี้นะครับ แล้วก็มาส่วนนี้ นะครับ
아,켰 다.
จะเป็น
어, 뭐야. 제 발 멈춰 줘.
โซน ซ้อมทีมนะครับแต่ว่ามันก็ยังดูรกๆอยู่นะผมยัง ไม่ชัวร์ว่าจะย้ายที่หรือเปล่าแต่ว่า
제 발, 제 발,
ตอนแรกก็จัดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ดูอาจจะรกๆหน่อยนะ
제 발.
ประมาณนั้น ครับ ก็ต่อมา
또
เข้ามาข้างในมันก็จะมีในส่วนของ ตู้น้ำอันนี้ก็เป็นตู้เก่าที่เราเอามาจากแคมป์เก่านะครับมันก็จะมีแบบจริงๆเขาตกแต่งสวยนะเนี่ยมันก็เป็นแบบ คือยังไงมันเป็นโรงแรมเก่ามาก่อนอ่ะมันก็เลยดูจัดแบบ ผมว่ามันน่าอยู่แล้วตอนแรกอ่ะแต่พอเราย้ายของเข้ามาเยอะเนี่ยมันก็ดูแบบดูรกไปเลยอ่ะ มันก็มีแบบพวกของใช้อะไรต่างๆที่เขาแบบว่าเอาไว้รับนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นแบบ พวกที่นั่งแล้วก็แบบว่าที่รับแขกอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็มีกล่องแห่งความลับนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ ไป ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นน่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวที่เราทำกันตอนนี้ก็มี ทักอยู่ด้วยนะครับก็ตอนนี้เขาน่าจะ เล่นเกมอยู่นะครับอาจจะ stream อยู่ด้วยนะผมไม่แน่ใจนะครับ ฮะ
ในล็อกเกอร์มีอะไรคะ
ก็อันนี้ก็เป็นล็อกเกอร์นะครับก็ไม่มีอะไรก็เป็นเครื่องใช้ของเขานะครับ
เขาไหน
แล้ววันนี้ก็มีข้าวของเราด้วยนะแล้วก็มีติดไว้ด้วยนี่เป็นของเก่าด้วยนะ <laughs> ไม่รู้เขาติดมานานแค่ไหนนะ
Right now,
อันนี้นี่พี่ลี่เขาบอกว่า
chest leg.
เจ้าของบ้าน เขาบอกว่าไม่ให้เปิดด้วยดิเขาล็อก cable tie ด้วยผมถามพี่ลี่แล้วว่าถ้าเราตัดแล้วเปิดดูให้โดนด่าแบบ <laughs> สนปะสนเหมือนกันนะ
ถ้าเรามาทำคอนเทนต์เปิดดูไหมเปิดตู้ซ่อนผีอย่างเงี้ย
ก็ถ้าคราวหน้าผมมีความกล้ามากพอนะครับ
มีความกล้ามากพอ
เดี๋ยวผมจะลองตัดแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ
ใครอยากเห็นคอมเมนต์มา
<laughs> ใครอยากเห็นนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับถ้าเยอะเดี๋ยวผมจะตัดมันทิ้งให้ดูเลยครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ตู้เย็นก็ยังไม่มีอะไรนะคือตอนนี้ย้ายของจากแคมป์เก่ามาก่อนนะครับยัง ไม่ได้มีของคนอื่นที่ยังเข้ามาไม่ถึงนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครได้เข้ามาอยู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันในเพจ EVOS แหละว่ามีใครได้อยู่แคมป์นี้บ้างนะครับ มาครับ
ทักทายฮักหน่อย
นี่อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องครัวนะจริงห้องครัวที่ดูก็ของค่อนข้างครบเลยนะ ในห้องครัวก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ นี่ห้องน้ำ ก็ เอาจริงก็ค่อนข้างแคบนะ แต่ถามว่ามันอาบได้ไหมใช้ได้ไหมมันก็สะดวกสบายอยู่แหละก็มีครบทุกอย่างแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะ ชั้นหนึ่งก็จะมีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นสองกันเลยนะครับข้างบนก็จะเป็นส่วนของห้องนอนของทุกคนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับไปครับ ที่แอบชันเหมือนกันนะเนี่ย
Too loud, okay? I will let you know.
มีวอลเปเปอร์ด้วยเป็นไงสวยไหม นี่ก็เป็นโซนแบบว่าเขาเขียนว่า living room นะไฟอ่ะเนี่ยก็เป็นโซนแบบว่า น่าจะเป็นห้องรับแขกมันก็โอเคอยู่นะถ้าพูดถึงนะ มีกวางสองตัวมารอต้อนรับเราด้วยเห็นไหมดูดิ หน้าตาน่ารักน่าชังนะ แล้วมันรกขนาดนี้วะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเตียงที่ยังไม่รู้ว่าจะไว้ที่ไหนนะเพื่อนๆก็อาจจะรกนิดนึงนะครับ แต่รอจัดเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะดูดีขึ้นนะครับสำหรับแคมป์อีโว นี่อันนี้ก็จะมีพวก อะไรก็ไม่รู้อะ คือแบบนี่มี เป็นไงน่ารัก มีพอเดินเข้ามาถึงก็โอ้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยแต่ถ้าตอนกลางคืนก็อาจจะหลอนๆหน่อยเดินมาไอ้เหี้ยตัวอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะแล้วดูนี่ดิ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอันนี้ก็เป็นมันจะมีชั้นนี้มันจะมีห้องนอนอยู่สองห้องนะครับก็จะเป็นห้อง สองกับห้องหนึ่งนะครับอันนี้ห้องหนึ่งเราดูห้องหนึ่งก่อนดีกว่าครับ ก็ห้องที่หนึ่งนี้มันก็จะ สามารถนอนได้ประมาณ2คนนะครับเป็น3คนถ้าเอาเตียงมาปูตรงนี้ก็นอนเพิ่มได้อีก1คนเนาะ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะผมว่า แต่ว่าตอนนี้ก็ อันนี้ฮักเขา มานอนอยู่นะก็เป็นอันนี้ก็เป็นเตียงฮักไปแล้วแต่เตียงนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับซึ่ง จะมีใครเข้ามาก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ยพอเราเข้ามาก็จะมีแบบพวกนี้คือแบบเหมือนเรามานอนโรงแรมเลยว่าดูดิมีแบบ คือแบบของแบบพวกสบู่ยาผมแล้วก็มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวให้ครบเลยนะเหมือนแบบว่าเรามานอนโรงแรมเลยอะ แล้วก็มีไฟโคมไฟแบบ มันก็สวยอยู่นะเนี่ยแล้วก็มีตรงนี้ด้วยก็เป็นพวกโมเดล อะไรทักอย่างหมาน้อยผมก็ไม่รู้จักอะแต่มันก็น่ารักดีละมั้งแต่เปิดไม่ได้ว่ะเขาน่าจะล็อกไว้กลัวคนปล้นอย่างกูได้แหละ แล้วทำไมเขาเอาเรือไว้ตรงเนี้ย นั่นแหละ ห้องหนึ่งก็ประมาณนี้แหละครับแต่ตอนนี้ฮักใช้อยู่คนเดียวนะ อันนี้ก็เป็นห้องที่สองนะ อันนี้ <laughs> ตอนนี้ก็อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะได้นอนห้องนี้หรือเปล่านะแต่ว่าผมก็ขนของมาจองไว้ก่อน ถ้ายังอยู่ในทีมก็จะได้นอนห้องนี้แหละแล้วผมจองไว้แล้ว อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องที่สองนะครับมันก็จะเป็นเตียงคู่นะครับเป็นเตียงแบบว่ามีสองชั้นนะครับชั้นล่างกับชั้นบนก็ ผมน่าจะถ้าว่าผมได้นอนถ้าผมได้อยู่ที่นี่ผมก็จะนอนชั้นล่างห้องนึงนะก็มีโคมไฟด้วยผม ไม่อยากนอนตรงนี้คนเดียวนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันวิววิวอะคือผมเป็นคนกลัวผีด้วยไงแล้วพอเขาบอกว่าที่นี่มันมีตำนานของโฮสเทลที่เคยสร้างมาก่อน ผมก็เลยนอนนี่ดีกว่านะครับจะได้มีอะไรคุ้มกะลาหัวกูนะครับ เปิดไปครับปึ๊บไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะดึกแล้วนะครับเรามาถ่ายตอนดึกนะครับก็เลยไม่เห็นวิวนะอันนี้ก็เป็นเนี่ยก็มีครบทุกอย่างนะมีกระจกมีนี่เป็นไงมีครบทุกอย่างปะ น้ำหอม ครีมทาหน้ามีทุกอย่างครับเป็นของกูแหละมาวางไว้แล้วแหละเพื่อนๆปิ๊ง ห้องที่สองก็ประมาณนี้นะครับก็สวยดีผมว่าก็โอเคอยู่นะที่เราจะมานอน ไปครับชั้นสองก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นสามกันนะครับว่ามีกี่ห้องแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับไปครับ ตากล้องบอกว่า แก่แล้วนะครับเดินขึ้นนี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะ นี่ครับชั้นนี้ก็จะมีห้อง3แล้วก็ห้อง4นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับชั้นนี้จะมีห้องน้ำอยู่1ห้องนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้มันก็ จะมีที่ปิ้งย่างครับส่วนพวกเตียงพวกนี้เรายัง ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ที่ไหนนะมันก็เลยดูรกหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ก็มีสนุปปี้มีคือเขาจัดโทนเป็นแบบอันนี้น่าจะจัดโทนเป็นแบบสีเหลืองๆก็ดูสบายตาดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องที่3กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง เชื่อทำไมคุณเหนื่อยจังวะ ไปเราดูห้อง3นะครับ ปิ้ง ไม่เปิดแอร์ ไม่เป็นไรไม่เปิดแล้วกันครับ <coughs> มาเข้าห้องที่3นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นเตียงเดี่ยวปะอันนี้เขาเรียกเตียงเดี่ยวปะ เตียงเดี่ยวนะครับจะมีเตียงใหญ่เป็นเตียงเดียวนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันสั้นอ่ะ ใช่ไหมสั้นปะวะนี่ลองนอนดิสั้นปะวะ สั้นปะ สั้นอยู่นะเนี่ยนี่คือผมตัวเตี้ยดูดิขาสุดแล้วอะนอนยังไงวะ
หมอนมันหลายใบ
แม่งมันสั้นอยู่นะเอาจริงมันสั้นนะเว้ยแต่ดูดิ ถ้าคนแบบว่าสูง170-180เนี่ยคือขาเลยแล้วนะ
มีหลายคนในแคมป์เนี่ย
มันต้องนอนยังไงวะนอนฝั่งนี้เหรอแบบเนี้ย ต้องนอนฝั่งนี้ก็โอเคอยู่นะแต่ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ห้องเรา นี่ก็มีโต๊ะ เหมือนกับไป14ครั้งนะ โรงเรียนม.ต้น ก็มีวอลเปเปอร์มีพัดลมมีแอร์ให้นะแอร์มีปะมีนะครับมีครบเหมือนเดิมนะครับนี่ก็มี กระจกนะครับแล้วก็มีเหมือนเดิมมีทุกอย่างครับส่วนตรงนี้แต่ชั้นนี้ดีนะไอ้ห้องนี้ดีนะครับเนี่ย ห้องเนี้ยมีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะ คือถ้าสังเกตห้อง1ห้อง2ไม่มีตู้เสื้อผ้าให้นะผมว่าห้องนี้ดีอยู่นะ ขี้โกงอ่ะ มีอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรวะเนี่ยช่างเลยจะไปสนใจเลยไม่ใช่ห้องเราแล้วนะครับ ก็ห้องนี้ก็ประมาณนี้มีตู้เสื้อผ้าด้วยอิจฉาว่ะ แต่ถ้าเราได้อยู่ห้องล่างเดี๋ยวอาจจะมาขโมยอันนี้ไปนะ ก็ ห้องที่3ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องที่4กันนะครับเดี๋ยวก็ย้อนไปดูห้องน้ำนะแต่ว่าตอนเนี้ย คุณผู้จัดการของเราอ่ะคือพี่เชอรี่นะครับกำลัง นอนหลับน้ำลายไหลอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเคาะประตูแล้วก็เรียกเขามาเลยดีกว่าครับ เปิดประตูให้หน่อย ทำไรจะถ่าย ออกไป พี่ทำอะไรอ่ะ ทำไมต้องแอบด้วยนี่ก็คือห้องที่4นะครับก็เป็นห้องที่โดนคุณผู้จัดการนะครับได้
ยึดไปแล้ว
ยึดไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็มีเหมือนกันนะมีหมดทุกอย่าง ในห้องนี้มีอะไรวะเนี่ยนี่คืออะไรอ่ะ
อืมเป็น เก๊ะ
คืออะไรอ่ะ
เก๊ะ
มูสมพ่อซับเหรอพี่ แล้วก็เป็นเก๊ะครับ ก็มีกระจกมีเก๊ะมีอันนี้ของพี่เหรอ
ใช่ใช่ลอง
พี่เอามาเองเหรอ
อืม
โอ้โหที่นี่ก็มีครบอยู่นะเตียงก็ น่าจะให้นอนกับไอ้ฮับประกันครับ ไปออกไปถ้าไม่อยากออกก็ไปทางโน้น ออกไปทางโน้นจะถ่ายตู้ออกไป นี่อันนี้ก็มีโต๊ะนักเรียนเหมือนกันนะเหมือนทุกห้อง เอ๊ะอันนี้ห้องนี้ก็ดีห้องนี้ก็มีตู้เสื้อผ้านะดูดิ ห้องข้างบนเหมือนเป็นห้องแบบว่าห้องควีนห้องคิงปะแม่งมีแบบตู้เสื้อผ้ามีของให้ครบเลยนะครับแต่ว่าแต่ละห้องก็คล้ายๆกันนะก็มีของประมาณนี้นะครับ แต่เราไม่กวนพี่เชอรี่เลยครับ ให้พี่เชอรี่ไปนอน ก็เราก็ให้พี่ดีเขานอนต่อไปแล้วกันนะครับแล้วก็ชั้นนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับคือที่นี่มีห้องน้ำ2ห้องครับคือชั้น1แล้วก็ชั้น3นี่นะครับ ห้องน้ำชั้นนี้ก็ คล้ายๆชั้นล่างนะก็มีชักโครกมีทุกอย่างเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น โซนล้างหน้าแล้วก็เป็น ห้องอาบน้ำซึ่งมันก็มีพวกที่ทำน้ำอุ่นด้วยนะ ก็ปกติไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าห้องค่อนข้างแคบนะ จริงๆเป็นโรงแรมผมคิดว่าน่าจะใหญ่กว่านี้แต่ก็ถือว่าใช้ได้ไม่เป็นไรโอเค แล้วก็ที่นี่มันจะดีอย่างหนึ่งนะครับคือมันมี rooftop นะครับหรือว่าเรียกว่าชั้นดาดฟ้าภาษาไทยแหละด่านฟ้าหรือดาดฟ้าวะนั่นแหละช่างมันเถอะนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันเลยว่าข้างบนมันมีอะไรบ้างครับไปครับ นี่ก็เป็นหญ้าเทียมนะตามทางเดินก็ดูเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วอยู่นะ ชั้นนี้ก็มีอะไรวะเนี่ยอันนี้ก็เป็น กระต่ายกวางไม่รู้นะครับแต่ได้ตายจากเราไปแล้วนะครับนี่ก็เป็น ข้างบนซึ่งแต่ว่าตอนนี้ มันดึกแล้วนะมันก็เลยไม่ค่อยเห็นวิวนะแต่ผมว่าชั้นนี้มันก็โอเคอยู่นะเพราะว่า มันก็กว้างแล้วก็ดูโล่งดีอะ จริงๆเรามีนั่นด้วยเตาบาร์บีคิวอะเราก็สามารถ ขึ้นมาปาร์ตี้บนนี้ได้นะถ้าเราชนะเราก็แบบเฮ้แล้วถ้าเราแพ้เราก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิม <laughs> นี่ครับฝั่งนี้ก็ กว้างในระดับหนึ่งเลยนะยังมีเก้าอี้ มีอะไรให้ครบเลยนะครับแต่ว่ามี ดาดฟ้าของอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับก็ถ้าเขามีลูกสาวสวยเราก็เซฮายกันได้นะครับเผื่อได้ contact เพิ่ม <laughs> อันนี้มันก็มีไฟด้วยนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเปิดยังไงหรือว่าอาจจะเสียก็ได้นะเดี๋ยวเราค่อยคุยกับเขาว่าต้องเปิดยังไงนะวันนี้ก็มีเก้าอี้ให้นิดหน่อยนะครับเราก็นั่งได้แล้วก็ใครอยากถ้าใครแบบว่าชอบดูดบุหรี่หรืออะไรก็น่าจะชิลอยู่นะแต่ว่าก็ต้องระวังหญ้าเทียมหน่อยเพราะว่ามัน ก็โดนไฟไม่ได้ นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น โซนสุดท้ายแล้วของที่นี่นะครับมันก็จะมีพวกเครื่องซักผ้านะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนที่นี่บอกว่าจะเป็นตู้อบผ้านะครับก็ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแทงน้ำก็คือที่นี่ก็มีครบทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ถ้าเรา ไม่ได้จ่ายค่าน้ำนะครับหรือว่าน้ำหมดเนี่ยดูครับเพื่อนๆ เราก็มีแทงน้ำของตึกข้างๆนะเราสามารถข้ามไปได้ง่ายๆนะไม่ยากนะครับผมดูแล้ว easy นะครับวันไหนน้ำหมดเราก็ข้ามไม่เอาเลยครับเยี่ยมสุดยอด very good ครับก็นี่ก็ชั้นดาดฟ้าก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้าถ่ายจากฝั่งนี้ก็จะไฟสวยมากๆเลยนะเหมือนพระเอก MV เลย จากที่ปกติหล่ออยู่แล้วตอนนี้แบบโคตรหล่อ อย่างเฟี้ยว ยอดเลย ก็จบ แคมป์ใหม่ EVOS eSport TS นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับจากที่ได้ข่าวมาก็ ทีมยังทำต่อนะครับ แต่ถามว่า สมาชิกในทีมนะครับ จะมีใครบ้าง อันนี้ผมก็ เอาตรงๆ คือผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครบ้างครับ รวมทั้งผมด้วยผมก็ยังไม่รู้สถานะของตัวเองนะครับ ว่าได้อยู่แคมป์นี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนว่าที่แคมป์ใหม่ของเรานั้นเป็นยังไงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูจนจบคลิปนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นั้นด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นั้นด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้อยู่กันไปนานนะครับ ขอบคุณครับ